ไปเราขึ้นเถอะป้าตุน ไปดู
อะไรก็เย็นร้อนมาแล้ว
โอ้ มาแล้วถึงที่นี่ไม่ขึ้นได้ไงป้าตุนเนาะ ขึ้น สู้ตายค่ะ
นู่นตะดอนลงแล้วเราจะพองจะขึ้น
ไหนอะ
นู่นน่ะกำลังจะลงมา
โอ้โหสูงมาก
สูงแบบวิววิว
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะขาสั่น เดี๋ยวนะขาสั่น
คนไหนแล้วลุงดอนไปไหนแล้วเมื่อกี้พี่เห็น
เอาเหรอ อ๋อเนี่ยลุงดอนนี่ไงไป ดูดู ตุ่น โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ขาสั่น โอ้ยขาสั่น
ไม่กล้ามอง
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ย อะไร อะไรเหรอ
อย่างนี้
อะไรเหรอป้าตุน อะไร ฮะ
เหรียญหยอดไป ลงมาเลย ลงเหรียญ สองเหรียญ
โอ้ย เดี๋ยวนะ มืด โอ้ย สาธุ นะ สาธุ เหนื่อย เดี๋ยวนะ เหนื่อย สาธุ สาธุ สาธุ